เค้กกะทิสูตรนึ่งสูตรนี้นุ่มมาก แป้งเย็นตัวแล้วก็ยังนุ่มอยู่ ปรับสูตรให้ทำง่ายที่สุดแล้วค่ะ อร่อยมากๆ ไปทำกัน แป้งสาลีอเนกประสงค์ 150 กรัม น้ำตาลทราย 90 กรัม ผงฟู 7 กรัม เกลือ 1 ใน 4 ช้อนชา คนผสมให้เข้ากัน ตามด้วยไข่ไก่เบอร์ 3 3 ฟอง กะทิ 130 ml คนผสมทั้งหมดให้เข้ากันจนไม่เหลือเม็ดแป้งเลยค่ะ จนเป็นเนื้อเนียนๆแบบนี้เลยนะคะ เข้ากันแล้วใส่กลิ่นวานิลา 1 ช้อนชา น้ำมันรำข้าว 30 กรัม คนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีค่ะ ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีแล้วไปเตรียมใส่พิมพ์ได้เลย ถ้าใช้พิมพ์อบขนมเหมือนของเบลต้องมีถ้วยรองพิมพ์ด้วยนะคะ แล้วก็ใส่เนื้อขนมลงไปให้ได้ 90% ของพิมพ์เลยค่ะ แล้วก็ตกแต่งหน้าขนมด้วยลูกเกดหรือว่าจะไม่ตกแต่งก็ได้เหมือนกันค่ะ พอน้ำของเราเดือดจัดๆแล้วก็นำขนมขึ้นนึ่งได้เลย น้ำสำหรับนึ่งต้องเดือดจัดๆแบบนี้เลยนะคะ เราจะนึ่งไฟแรงทั้งหมด 13 นาทีค่ะ เวลาการนึ่งขึ้นอยู่กับขนาดพิมพ์นะคะ ถ้าพิมพ์ที่ใหญ่กว่านี้ก็จะนึ่งนานกว่านี้ค่ะ เตาแก๊สแต่ละบ้านไม่เหมือนกันนะคะ ตั้งเป็นไฟแรงไว้ก่อนเลยนะ ถ้าใครฟังสูตรขนมไม่ทันกดเข้าไปดูสูตรขนมได้ในคอมเมนต์นะคะ ถ้าใครมีคำถามก็คอมเมนต์ไว้ได้เลย ขนมสูตรนี้อร่อยมากๆค่ะ